แวะได้บ่วานบ่มี โอ้ย
มาพี่น้อง
เฮ้ย แวะได้บ่วาน
แวะแล้วแหละ
ได้แม่ขนม
บ่ได้ปิดไว้ดอก
เออ เพื่ออะไรหา
ไหวเลย
กระดามมึงจะไม่ได้แล้วชนเนาะมึงน่ะ
อย่าหา
ติดป้ายไว้เลย
บ่ กูมีเบอร์เว เวไปบ่เลย
มีแต่เนื้อเน้นๆ เลย
ไปน้ำขนาดนั้นมันจะไม่ได้กินได้
ไม่ได้กิน
น้ำอยู่มัดมือไม่ได้กิน
ไป
แล้วแต่ผู้โชคแล้ว อ๋อ บ่เคยได้เก็บมีไหว
ปีนึงว่า
ยกโป้แน่ ยกโป้แน่นะ
โอ้ ซ้ำผมตีนตีน
เมื่อไว้เฉลยเงินซื้อได้ชม
มาเด้อ มาเด้อ
โอ้โห เอาเดียวแล้วบาทนี่นะ
ซื้อส่งกันได้บ่
เปยิบเอา เฮ้ย เราไปจัดให้ เปว่าเฮ้ย ไม่ยิบเพิ่นตลอด
ตัวเหลือปาด
เฮ้ย ตัวได้จดบ่
ปาดเฮาอันหมู่นั้นนะ สินเครื่องเทศเครื่องชาตินะ
โอ้ย กินได้กว่า เฮ้ย ตัวได้จดบ่หมอพ่นนะ
จด จดพอมัน เออ จดพอมันนะ
มันว่าควายทันได้มาเลย
นะ ยูทูบเบอร์
ไปเรื่อย เฮาติดตามไม่ได้เลย
เฮาอยู่เฟซ เฮาอยู่เฟซไม่ได้
เฮาอยู่เฟซไม่ได้ ต้องเฮาอยู่ยูทูบเนาะ
ต้องเฮายูทูบแล้วกดไลค์กดเบอร์ได้
แต่ละปีนะ
แต่เฮาอยู่เฟซไม่ได้
ซื้อเฮา
อย่าแล้วเฮา
คันเฮายูทูบแล้วพิมพ์เข้าไปได้
นี่บ่ ลูกนี่ก็ลงมาเล่าเอา
อ๋อ เอ็ดไปเล่นๆ ซื่อๆ มันมีโอกาสได้อยู่ได้
300,000 800,000
ไปเรื่อยๆ ได้ เล่นไปเรื่อยๆ มีโอกาส
มีได้เขาผู้กดไลค์ถึงใจโปรมือ โปรมือเขากดมาแล้ว
ว่ามันเออรถมา
บ่ บักลาว เพิ่นกินไปเลย
หาเงินนะนี่นะ เห็นบ่
กิน เออ กิน
ไปเด้อ กดไลค์น่ะ เห็นหน้าเด้อ
กินบ่าวเท้าเนาะ
แจกนะ
เออ แจกผู้ละพัน ผู้ละพันเนาะ
เออ ได้แต่ผู้ที่สองเลยนะ
เอาไปวางข้าวน้ำวางข้าว
ก็ผู้จะเปิ้ลมาดีนี่นะ
ไป
เอาไฟจะเห็นแล้ว เอาเห็นแล้วนะ อยู่ไฟจอคนนี่แหละ จะเป็นอย่างละเขา
เออ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ไปลง
เห็นบ่ เห็นบ่
แม่เอ้ย
เอาไปเลย ไลฟ์ยูทูบชื่อมันก็ไม่ได้
เออ
ภาคมา
มันมีท่านฐานะ แล้วมันมีท่านได้เชื้อชาติบ่เรื่องอันนั้น
โอ้ย มันกินน้ำหอมบ่
ต้องใช้เวลา
อันนี้ก็บอกได้
อันนะ ของแก้มก็มาแล้วพี่น้อง อ๋อ
โลอยู่นะ
บ้านเนี่ย บ้านเที่ยวเจ้าบ้าน
จับธงบาดนี้เฮาสิเลอะเซอร์นี่